ท่านั้น บุญและบาปเกิดขึ้นที่การกระทำของเราเองไม่ได้เกี่ยวกับพระ พระไม่มีสิทธิ์ที่จะให้บุญคนนั้นคนนี้นั่น ดูเข้าใจอย่างเหรอนี่ เห็นนี่ พอหลวงปู่พูดขึ้นผิดหมดเลย จะให้หลวงปู่ลงไม่มีทางตายไปข้างหนึ่ง นักรบไง นั่น ไม่เพก็ชนะ แต่หลวงปู่จะไม่เป็นอย่างนั้น นักรบเชเก้นหลวงปู่ ไม่มีคำว่าแพ้ ดูต้องเข้าใจด้วย ถ้าหลวงปู่แพ้หลวงปู่ขอตายใช่ ขอให้ลูกหลานเข้าใจด้วย ในเข้าสู่สนามรบแล้วหลวงปู่ไม่มีคำว่าแพ้ ถ้าหลวงปู่แพ้หลวงปู่ขอตายใช่ ศิษย์พระพุทธเจ้า ก็เป็นอีกแบบหนึ่งแต่หลวงปู่เป็นบุตรของพระพุทธเจ้าเลยนะลูกนะ ต้องเข้าใจอย่างนี้ พอหลวงปู่พูดขึ้นก็ผิดหมด หลวงพ่อน้อยไปเรียนใหม่เห็นไหมล่ะ ใครไปเรียนใหม่กันแน่ ความเคารพในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ไม่มีแล้วบวชมาหามันเลย สันดานมันไม่ดีแล้วทำยังไงมันก็ไม่ดีเท่าเก่ามันนั่นแหละ ถ้าสันดานดีจะกล้าจับจ่ายใช้สอยเงินทองมันฆราวาสญาติโยมเหรอ ถ้าสันดานมันดีพระเรานี่เนี่ย ถ้าสันดานมันดีจะกล้าขุดดินดาหญ้าผ้าของเขียวเหรอแต่สันดานมันดีนั่น มันต้องเคารพผู้เป็นบิดาที่ ไม่กล้า เพราะใจเคารพเมื่อใจมันเคารพแล้วก็สันดานมันก็ดีแค่นั้นเอง สันดานมันไม่ดีมันก็เป็นเปรตเป็นผีตัวหนึ่งนั่นเอง หรือจะเอายังไง หรือหมู่คณะจะค้านค้านก็ค้านที่ผมก็ไม่ว่าอะไรนี่ ผมไม่ได้บวชมาเพื่อเอาอกเอาใจหมู่คณะที่เป็นเปรตเป็นผีนี่ ผมบวชมาด้วยความเคารพในบิดาของผมคือพระพุทธเจ้าเท่านั้น ผมบวชมาเพื่อต้องการเป็นพระอรหันต์เหมือนบิดาผมเท่านั้น ฉันครั้งเดียวนี่ก็พอแล้วนะ จะอะไรกันนักหนานะ ผมอยู่ป่าอยู่เขา10 ปีนู่น คิดที่จะออกมายุ่งกับทั้งโลกเพราะชื่อผู้เป็นบิดา เราตถาคต สรรเสริญพระผู้อยู่ป่า แม้นั่งสับประงกอยู่ในป่าในเขาเตปรารถนาพระนิพพานอยู่เราตถาคตก็สรรเสริญ ผมเชื่อพ่อผมนี่ ผมไม่ได้เชื่อครูบาอาจารย์รูปไหนนี่ ถ้าพ่อแม่ครูอาจารย์รูปนั้นรูปนี้ดูในธรรมในวินัยผมหมอบ เพราะถือว่าเป็นแบบอย่างเป็นครูเป็นบาเป็นบุตรของพระพุทธเจ้าเสมอกัน นี่ก็มาปีนั้นเห็นไหมล่ะ จะมาจับผมสึกนั่น ห้ามเทศอีกนะ อยากดังหรือไง ดูที่ ดู พิจารณานะลูก จากวันนั้น เราก็หวานอมขมกลืนเอาให้มันหนักกว่าเก่า ลูกศิษย์ลูกหาคนไหน ที่เป็นอะไรล่ะเขาบอกว่าขี้ขลาดตาขาวก็พากันออกไปก็ไม่ได้ว่าอะไร ถ้าคิดที่จะโสสุดโสเป็นโสตายกับผู้เป็นพ่อคือหลวงปู่หลวงตาว่าเป็นพ่อที่ทำถูกต้องแล้วตามธรรม ทำถูกต้องแล้วตามธรรมตามวินัยก็สาธุ ลูกที่ขี้ขลาดตาขาว เห็นแก่ส่วนตัวก็ออกไปก็ไม่ได้ว่าอะไรมันก็หลายคนแล้วนี่ ก็เห็นอยู่นี่ เราไม่สนใจสิ่งนั้น เราถือว่าเรากายเดียวจิตเดียวเราจิตเราบุตรของพระพุทธเจ้า บิดาพาทำยังไงเราก็ทำอย่างนั้น ป่าเขาลำนาวไปเนี่ยเป็นที่ฝังร่างยิ่งมีความสุขกว่ามาอยู่แบบนี้ แต่นี้ ทำให้พวกเทวดาหาเรื่องเข้าฝันอาราธนานิมนต์ออกมาปกป้องพระพุทธศาสนาจ้างก็ไม่เห็นหลวงปู่หรอก ป่านนี้หลวงปู่อยู่ป่าอยู่เขาอยู่สบายแล้ว ไม่ได้ไปสนใจใยดีก็ทางโลกหรอกลูกนั่น อันนี้ยุ่งเหยิงวุ่นวายยุ่งเหยิงก็ต้องสู้เพราะเข้าสู่สนามรบ เรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนั้น เห็นไหมล่ะสันดานพระมันไม่ดี พอบวชมาก็ดังที่เห็น กล้าได้ยังไง เล็กๆน้อยๆอาบัติเล็กๆน้อยๆก็คือบิดาเป็นผู้บัญญัติไว้ ถ้าไม่มีความเคารพสันดานไม่ดีบวชมาให้มันเลย พุทธศาสนานี้เป็นศาสนาที่สันดานดีนะ สันดานเป็นสัตว์เดรัจฉานไม่ต้องบวชมาหรอกลูก หรือใครจะค้าน ใครจะมาปิดปากหลวงปู่ได้ ผีหาซาตานตัวไหนกิเลสเปรตผีตัวไหนจะมาปิดธรรมปิดวินัยได้ ธรรมะของพระพุทธเจ้าทะลุสามแดนโลกธาตุ เห็นไหมล่ะ ไม่มี สิ่งใดหรอกที่จะกั้น ธรรมะของพระพุทธเจ้าได้ นะ อย่าว่าแต่ม่านเลยเห็นไหมล่ะ พวกไอ้นั่นไอ้พวก ชีเปลือย กลัวว่าเศรษฐีนั้นจะเห็นพระพักตร์พุทธเจ้าก็พาเขาเอามั่นมากั้นดี ใช่ไหมล่ะกลัวว่า เศรษฐีนี้ จะเห็นพระพักตร์พุทธเจ้าแล้ว ก็จะได้ฟังกัดฟังธรรม แล้วก็จะได้ หนีจากตัวเองไปตัวเองจะไม่มีลาภสักการะ เดี๋ยวนี้พระเราก็เป็นแบบนั้นแหละ โกนหัวลงพระเหลืองแต่เป็นพวกชีเปลือย เป็นพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอย แทบทุกวัดเลยนะ พอเป็นครูอาจารย์พูดดีผมก็ยกไหว้เหนือก็เหนือกระหม่อมนะ ผมเห็นแต่อย่างนี้ จับเงินจับทองใช้จ่ายเงินทองเหมือนฆราวาสญาติโยม เดรัจฉีนอกรีดนอกรอยไหม พวกชีเปลือยไหม พวกลัทธินอกศาสนาไหมล่ะ ขุดดินดาหญ้าผ้าของเขียวแต่งตัวเลียนแบบคารวะดูเอา ถ้าสันดานมันดีแล้วมันจะกล้าทำเหรอ เคารพพุทธเจ้าที่เคารพสิกขาบทที่ พอเราพูดขึ้นก็ท่านผู้รู้ท่านไม่พูดหรอกคนใบ้ก็เป็นพระอรหันต์หมดเลย ศาสนานี้ไม่ใช่ศาสนาใบ้นะลูกนะ พระพุทธเจ้านี่เป็นผู้ที่ฉลาดและแหลมปราดเปรื่องเรื่องระบือทั้งกามภพรูปภพและรูปภพ ไม่ใช่ว่าศาสนาของคนใบ้นี่ ผู้รู้ท่านไม่พูดหรอกท่านจะนิ่งอยู่ 84,000 การออกจากผู้รู้ ออกจากผู้เลิศออกจากผู้ประเสริฐนะลูกนะ ไม่ใช่ว่าออกจากคนใบ้ ไอ้คนใบ้ก็เป็นพระอรหันต์หมดดิ พิจารณาให้มันถ่องแท้นะลูกนะเห็นไหมล่ะ สิกขาลาเพศไปแล้ว คิดอลงกฎสมบูรณ์บริบูรณ์ทางเร็ว เราก็ฟังข่าวนะ ติดตามข่าวอยู่ เพราะว่า เราต้องการ ให้คนชั่ว ให้พระชั่ว ออกจากศาสนาพุทธให้หมด ช่วงกึ่งพุทธกาล จึงฝากถึงบิ๊กเต่าด้วย เยอะ ขอให้บิ๊กเต่าเข้าใจด้วยเยอะ ขอนแก่นก็เยอะ ภาคเหนือก็เยอะ ภาคกลางก็เยอะภาคตะวันออกภาคโอ้ยอันนี้เล็กๆน้อยๆไปดูเอานี่เด็กๆน้อยๆแต่เข้าใกล้เขายากนะบิ๊กเต่า ลูกศิษย์เป็นนายพลก็มี ลูกศิษย์เป็นมหาเศรษฐีก็มี ลูกศิษย์ เป็นผู้พิพากษาก็มี ลูกศิษย์เป็นทนายก็มี ยากนะบิ๊กเต่า แต่เชื่อ นี่กึ่งพุทธกาลนี่ลูกนะ ไม่งั้นเทวดาไม่เข้าฝันอาราธนานิมนต์หลวงปู่ออกมาหรอก ถึงจะไม่ได้หมด แต่ก็ดังที่เห็นต้องล่วงไป ธรรมดามันก็ไม่ดีมีชั่วคู่กันเราก็ไม่เข้าไปเข้าไกลหรอกแต่เราอยากจะเห็น อะไรก็เราผิดอะไรก็เราผิดหลวงพ่อน้อยผิดหมดอะไรหลวงพ่อน้อยผิดหมดนั่นแหละ หลวงพ่อน้อยเป็นจอมขมังเวทเห็นไหมขึ้นมาใหม่ๆนะพอเสียงฆ้องเสียงระฆังเสียงแสงที่เป็นทิพย์ดังขึ้นก็บอกว่าเราเป็นพระจอมขมังเวท เราเคยเครื่องเทศบวงสรวงไหมล่ะ นั่นแหละ นั่นเองเราไปวัดอรัญญวาสีบ้านเรานาดีเห็นไหมล่ะเราไปปีนั้นนะ เอาฤาษี มาวางศิลาฤกษ์ ทำโบสถ์ดูสิ พี่นาวนะลูกนะเครื่องเซ่นบวงสรวงดูสิ พอเราไปปั๊บเราก็กลับเลยพาลูกศิษย์กลับ โน่นฤาษีนั่งอยู่ข้างบนโน่นพระนั่งอยู่ข้างล่าง เครื่องเซ่นบวงสรวงเต็มอันนี้ชาวอะไรลูกนี่ ชาวพุทธหรือชาวเปรตชาวผีหรือชาวฤาษี คณะสงฆ์ เห็นไหมล่ะ ต้องประชุมสงฆ์ต้องคณะสงฆ์ เป็นผู้ที่แสดงที่ มันก็มีแค่นั้น ทำไงต้อง ทำไมจะต้องมีเครื่องเซ่นบวงสรวง ทำไมต้องอัญเชิญพวกภูตผีปีศาจมายุ่ง หลักธรรมหลักวินัยมีอยู่นะลูกนะ ไปไหนก็พอกันไปไหนก็พอกันเห็นไหมล่ะ พอเราพูดขึ้นก็หลวงพ่อน้อยผิด เหมือนวันนั้น ที่ไปสารแดงนั่น ไปรอพระเราก็ไปอยู่ แต่ไปนี่ไปเพื่ออะไรใช่ไหมล่ะเราไปเพื่อไม่อยากให้หมู่ ว่าเรา หล่อพระเราก็ไป แต่ความเป็นจริงแล้วถ้าอยากจะหล่อพระก็หล่อตัวเอง นั่นแหละหล่อพระที่แท้ก็คือหล่อตัวเองให้อยู่ในธรรมในวินัยนั่นคือหล่อพระหล่อหลอมให้ตัวเองเป็นพระเป็นสัมมานะ เราไปนี่ด้วยเหตุที่ผมก็หล่อแค่นั้นเอง ก็พากันหล่อพระ อยากได้พระดีหล่อตัวเองนั้นให้เป็นพระดีอยู่ในธรรมอยู่ในวินัยอยู่ในคุณศีลคุณธรรมนั่น อันนี้เป็นหล่อพระภายนอกมันจะได้อะไรดีขึ้นมา หล่อพระภายในสิ นั่นเอาศีล227ข้อนั้นเป็นที่หล่อหลอมจิตใจของตัวเองหรือในพันข้อในบุพสิกขานั่น หล่อหลอมตัวเองเป็นพระเป็นธรรมนาที่ให้อาหารตามธรรมตามวินัยเหมือนบิดาของตัวเองคือพระพุทธเจ้าสิ โอ้นี่สันดานมันไม่ดีแล้วมันมาบวชมาก็เท่ากับมันนั่นแหละ พอเราพูดก็ผิดหมด แค่จับจ่ายใช้สอยเงินทองเฉยๆเนี่ยมันต้องปาราชิกหรือหลวงพ่อน้อยมันบาปหนักขนาดนั้นเฉยหรือมันก็บาปหนักที่ บาปหนักเพราะเจตนามันลามก นั่นน่ะ ไม่ใช่ว่าบาปหนัก ที่เป็นปาราชิกที่ไปจับเงินจับทองอันนั้นเป็นอาบัติที่แสดงได้ แต่มันอาบัติหนักเพราะประมาทนี่สิ นี่อาบัติหนักเพราะตัวนี้นะ อาบัติหนักเพราะ ประมาทพระพุทธเจ้าที่ว่ามันบาปหนักเลยเพราะน้อย แค่จับเงินจับทองเฉยๆนี่ประมาทตัวนี้แหละหนักคือประมาทพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ประมาทบิดาของตัวเอง หรือใครจะค้านหรือใครจะเถียง ถ้าใครเถียงก็เป็นพวกเดียวกับทิศอลงกฎใหม่ๆนี่แหละ นี่จะว่าไงอ่ะ หลวงปู่พูดเมื่อกี้น่ะ หลวงปู่ออกสนามรบ หลวงปู่ไม่มีคำว่าแพ้ ถ้าสู้ไม่ได้หลวงปู่ขอตายซะ ขอให้ลูกหลานเข้าใจด้วย ผมก็ไม่ใช่นักรบนะ แต่ให้รบตามธรรมตามวินัย ไม่ใช่พระอันธพาล ไม่ใช่พระโง่ ไม่ใช่อวดฉลาด พระพุทธเจ้านั้นฉลาด หลักธรรมหลักวินัยเลิศประเสริฐนั่นพ่อได้วางไว้ให้กับลูก พอฉลาดแล้วลูกต้องทำตามที่ พากันโง่งั้นเหรอ โน่นออกโลกโซเชียลทำนาออก ให้คนเห็นว่าตัวเองเนี่ยมักน้อยสันโดษ ปลูกข้าวปลูกอะไรกินเห็นไหมล่ะ ไอ้สิ่งที่ใช่กับว่าไม่ใช่ ไอ้สิ่งที่ไม่ใช่กับว่าใช่เห็นไหมล่ะ คนไม่รู้ก็สาธุ หลวงพ่อ ปีนี้คงขายข้าวได้เยอะนะ เขาสาธุแบบไหนล่ะ เขาเหน็บแสบไหมล่ะนั่นเขาเหน็บแบบผู้ดีน่ะหลวงพ่อพอขายข้าวได้เยอะแล้วก็บอกเลยนะเพราะว่าไม่มีเงินจะไปขอกับหลวงพ่อหน่อย <laughs> เข้าใจยัง เรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนั้น